สวัสดีครับ PP Auto ครับผม มาเจอกันทีไรก็มีของดีเข้าบ้านทุกครั้งแล้วครับผม นะครับ วันนี้ครับ Ford นะครับ Laser นะครับปี 2002 นะครับ Auto นะครับเข้าบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ ซื้อต่อจากย่านมา ขอรับชมคลิปนะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับชื่อช่อง PP Auto Car 2 Channel นะครับ ในช่อง YouTube ของเรานั่นเองครับผม PP Auto Car 2เป็นภาษาอังกฤษนะ อ่ะโอเคครับผม Ford Laser นะครับ Auto ปี 2002 คันนี้รถบ้านเดิมๆสะอาดๆเลยนะครับ คันนี้รถเดิมนะครับ เครื่องเดิม สีเดิมนะครับ แล้วก็ภายในเดิมๆนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับ รถถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยมาก ๆนะครับ สีสันเนี่ยสวยงามมากๆนะครับนี่ฮะ เงาแวววาวอยู่เลยนะครับ แล้วก็ท้ายกว้างขวางนะครับ นี่ครับ ออโต้สะอาดสะอาดรถบ้านเดิมๆเลยฮะ คันนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ หลักหมื่นครับบอกเลยฮะ นี่ครับผม สวยมากๆนะครับ สวยมากๆ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลย เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากๆนะครับ แล้วก็มีไล่ฝ้าหลังแล้วก็มีม่านด้วยนะครับ นี่ฮะมีม่านหลังด้วยนะครับ พรมก็สวยๆนะครับ เนี่ยฮะมีม่านหลังด้วยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาฟัง เสียง เครื่องกับดูภายในกันหน่อยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวขอเสียงนิดนึงครับผม โอ้โห รถติดชึ่งครับผม เสียงนี่หวานเจี๊ยบๆนะครับ สวิตช์กระจกนะครับ แล้วก็ปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ เนี่ยฮะ สวยสะอาดมากๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไร เบาะเบิกกำมะหยี่ก็ยังดีอยู่ไม่ขาด นี่สตาร์ทอยู่นะครับ เครื่องเงียบมากๆนะครับ เครื่องเสียงไพโอเนียนะครับ เนี่ยฮะ แอร์แบ็กด้วยนะครับ เป็นตัวท็อปกันด้วยทีเดียว รถสวยอ่ะ สวยจริงๆนะครับ แล้วก็ไล่ฝ้าหลังด้วยนะครับ ดูแผงประตูฝั่งนี้ก็ค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับ โอ้โห เดี๋ยวฟังราคาแล้วตกใจดีกว่านะพุ่งตรง เนี่ยฮะแผงประตูกลิ่นดีด้วยนะครับ แอร์เย็นนะครับ เครื่องเงียบ เบาะสะอาด โอ้โห ราคานี้หลักหมื่นอ่ะ จริง ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ FC ต้องไม่พลาดเลยนะครับ เนี่ยฮะ รถหลักหมื่นหน้าตาแบบนี้ครับ PP Auto จัดให้ครับ เราดูห้องเครื่องกัน นี่สตาร์ทอยู่นะครับ เนี่ยประตูยังกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่เลยนะฮะ สวยอะครับ สวยสะอาดจริง ๆ เนี่ยครับ โอ้โห ห้องเครื่อง เนี่ยครับสติกเกอร์เดิมนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ รถเดิมมากๆนะครับ จะรถหลักหมื่นหลักแสนนะฮะ60,000 50,000 3-4 แสนนะครับ แล้วก็รีวิวให้ดูหมดนะครับ เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้านะครับ จะได้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนเดินทางมาเนี่ยจะไม่เสียเวลากันนะครับ เป็นห่วงอยู่เหมือนกันช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ ก็อยากจะให้ได้รถที่มันถูกใจครบถ้วนกันนะครับ แต่เราขายของชัดเจนฮะ นะทำมานานมากนะครับทำเป็นอาชีพแล้วอ่ะพอแล้วขับ ไปดูหน่อยซิว่ามันเรียบหรูดูดียังไงนะครับ โอ้โห ดูแค่เสียงประตูยังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ สวยมากๆ Ford Laser นะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ Ford Laser นะครับ ปี 2002 Auto นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เราซื้อต่อญาติมา เอาไปเลย 69,000 บาทพอ นะฮะ รับไปเลย ขอบคุณครับ